พร้อมกับเครื่องเทศนะครับผม นี่ฮะ แค่กลัวพริกนี่กระแสจมูกแล้วผม <laughs> ต่อไปจะเป็นเกลือนะผมเกลือในตำนานนะครับอยู่กันมาหลายซีซั่นมากแล้วผมเกลือ บัง นี่ฮะ คาราบโร ก็สวัสดีนะครับผม <laughs> กำลังก่อไฟนะผมเดี๋ยว ย่างหนูนะผม เนี่ยเตรียมข่ารอแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวจะ ย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวสับแล้วเดี๋ยวจะ ผัด กะเพราให้ดูนะผมผัดเผ็ดเนี้ย ไปเดี๋ยวรอไฟติดครับผมเดี๋ยวเราไปตำพริกวางร้อนนะครับที่ไฟติดเราก็มาตำพริกกันก่อนเลยนะผมเดี๋ยวจะเอาไปคั่วนะผม <laughs> พริกแห้งนะผมมันหมด <laughs> มันมีน้อยผมแล้วก็พริกหอมกระเทียมนะผม แล้วก็นี่นะผมเครื่องลูก หรือว่าเครื่องเทศนะผม เนี่ย ไม่พริกแห้งไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาพริกสดคั่วใส่ตามมาด้วยนะผมไม่เป็นไรนะ ไปครับผมใส่กระทะเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะผม คั่วเครื่องเทศก่อนเลยครับแล้วก็เอาไปตำนะผมนี่ฮะไฟ ก็จากนั้นก็คั่วพริกนะผม พริกหอมกระเทียมนะครับอันนี้พริกสดนะผมใส่ก่อนเลยฮะถามกับข้าวเราต้องรู้นะผมว่าอันไหนเขาสุกก่อนสุกหลังนะผมพริกแห้งเขาใส่ที่หลังนะผม จะใส่พร้อมกันมันจะไหม้นะครับ เนี่ยคั่วให้เหลืองหอมนะผม อ่าพอใส่พริกแห้งแล้วคนคนคั่วๆนะผมแล้วก็เอามาตำ พร้อมกับเครื่องเทศนะผม เนี่ย หลังจากที่เครื่องเทศผมได้โขลกไปแล้วนะผม ต่อไปจะเป็นเกลือนะผมเกลือในตำนานนะครับอยู่กันมาหลายซีซั่นมากแล้วผมเกลือ <laughs> ไม่หมดสักทีแล้วผม เนี่ย ตำไปกับเครื่องลูกนะครับผม เนี่ยพริกที่คั่วเมื่อกี้นะผมแล้วก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมตำให้ละเอียดแล้วก็เดี๋ยวไปย่างหนูนะผม นี่ครับโขลกอย่างเดียวครับผม โขลกจนกว่าจะแหลกครับ อ่า พริกที่โขลกเองนะผมตามเรียบร้อยแล้วนะผม พริกสดพริกแห้งหอมกระเทียมเครื่องเทศนะครับผมเอามาคั่วแล้วก็เกลือนะผมใส่ตามโขลกพร้อมกันนะครับผมนี่ฮะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ผมพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะครับผมเข้าคอนเซ็ปต์นะครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปย่างหนูกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเอามาสับผัดกันเลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากที่ตำพริกเสร็จนะฮะอันนี้หนูนะผมไปครับผมไฟได้ที่ครับย่างเลยครับ อืม ล็อตสุดท้ายผม <laughs> โคตรมันเลยหนูตัวนี้ บอกเลยว่ามันจัดครับผมตัวนี้ นี่ฮะ ล็อตสุดท้ายแล้วผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปจัดการใหม่แล้วผมหมดสต็อกแล้วหนูที่บ้าน <laughs> ไปเดี๋ยวย่างหนูสักพักนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมระหว่าง ระหว่างที่ย่างหนูนะผมวันนี้อยู่ข้างครัวแล้วผมเนี่ยห้องครัวอยู่ข้างในนี่โอ้กะเพราใช้ได้นะผมเดี๋ยวเด็ดไปล้างน้ำอีกทีนะผม นี่ครับหนู ว้าว อะไรครับเนี่ยโอ้โห ดูครับผม อือหือ ก็เดี๋ยววันนี้จะผัดแบบว่าไม่แห้งมากนะผมจะเอาแบบ ขลุกขลิกแฉะๆหน่อยๆนะผมเพราะว่าจะย่างหนูเขาไม่สุกมากนะผมเสียดายมันนะครับเนี่ย อ่า โอเคแล้วมุมนี้ได้แล้ว <laughs> อยากสับไปดูนะผม มันมันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวชำแหละหนังให้ดูกันครับนี่ฟังเสียงครับ บัง นี่ฮะ คาราโบร อันนี้ผมจะไม่สับนะเดี๋ยวผมจะหั่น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 เป็น ท่อนๆนะครับผมเวลาเคี้ยวมันจะหนึบหนึบหนับหนับอยู่ในปากนะครับผม จะได้อรรถรสนะครับผม นี่ฮะขาวจ้วบหนูมัน ไม่ต้องกลัวครับหนูพาน <laughs> หาจากป่าธรรมชาติ ก็อยากคุยนะผมไม่ได้คุยกันนานแล้วผม <laughs> ขอคุยสักลูกสิ นี่ฉลองเขียงใหม่เลยครับเนี่ย โอ้โหโคตรมันนะผม มีดลงไปนี่เนี่ยฮะ ส่วนอันนี้ก็ นี่ลองเขียงใหม่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยส่วนตรงนี้ก็ หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย ส่วนเท่านี้ฮะ มุมกล้องมุมอะไรอาจจะไม่สวยนะผมเรียบๆง่ายๆบ้านๆนะครับผม <laughs> ก็ จะบอกว่ามีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะผมทำให้กินกันเห็นๆอย่างนี้เลยครับผมไปดักหนูก็ดักกันง่ายๆอย่างนี้ครับ นี้ได้กับไม่ได้นะครับผม <laughs> มีสองอย่างเดี๋ยวอย่าล้างมือแป๊บครับ น้ำมันน้ำใส่ลงไปแล้วผม พริกนะครับ น้ำปลารอเลยนะครับผม เตรียมรอเหยาะนะฮะเดี๋ยวพอเขาเดือดปุ๊บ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 ก็น้ำปลา ใส่ได้เลยครับ หอมลืมเลยครับผมพริก เดี๋ยวจะเอาน้ำล้างครกใส่ด้วยนะผมเดี๋ยว เหยาะนะ ตามด้วยเนื้อหนูนะผมใส่ลงไป ไม่อยากจะเอ่ย มันมองดำๆครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่จริงๆมีสีสันเขา รายการเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไฟมาแบบมาเปิดดีกว่าครับ นี่มันอย่างนี้ครับผม พาดหัวด้วยป่ะ หอมมากครับผม พูดได้คำเดียว เอาน้ำล้างครกใส่นะครับ ใส่ไปเลย ไม่ได้ใส่สวยงามนะผมผมใส่ไว้แล้วผมตักกินนะครับผม <laughs> นี่ฮะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรนะผมน้ำปลาใส่ไปแล้วเหลือชูรสก็รสดีนะผมสองอย่างแค่นั้นนะครับ อย่างนั้นก็นี่เลย ใบกะเพรานะผม เนี่ยจริงๆจะใส่ เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับผมถ้าผัดอย่างนี้นะโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดครับผม สุดจัดนะครับผมถ้าใส่พริกไทยอ่อนอ่ะ จะใส่ น้ำหน่อยนะครับผม โอเค จริงจริงๆถ้าอยากดูแบบผมผัดแห้งๆนี่ไปดูแล้วไปเปิดดูได้นะผมพรานไนท์ คนเดินป่าคลิปผมผัดแห้งๆมีตั้งหลายคลิปนะผม <laughs> เมนูหนูนี่โอ้โหไม่รู้กี่เมนูแล้วไปเข้าไปดูแล้วผมว่าจะอยากกินแบบแบบไหนนะผม จะมีอ่อมมี ผัดเผ็ดผัดหน่อไม้ผัดโอ้โหสารพัดผัดนะครับผม โอ้โห ว่าอยากซิว่าวนะครับผม กลิ่นมันช่างยั่วยวนใจเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวปรุงรสนะฮะ รสดีนะผมบังเข้าไป ผงชูรสนะผมครึ่งเอาครึ่งช้อนชาเพราะงานนี้ <laughs> โอเคแล้วผม ใช้ได้ นี่ฮะ เรียกไม่ถูกแล้วมันคืออะไร จริงๆมันก็ผัดกะเพราเลยแหละครับผมแต่แค่ว่าใส่น้ำไม่เฉยนะครับผม <laughs> นี่ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผม แต่มีพริกไทยอ่อนนะผมอย่างนี้เลยไม่อยากจะเอ่ยนะผม เอาละ เรียบร้อยผมเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับผม นี่ครับผม กับพรานไนท์ คนเดินป่านะผมช่องเล็กๆบ้านๆนะผม <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม ไม่ต้องเล่นกีฬาครับผมไม่ต้องออกกำลังกายครับแค่นี้ก็เหือท่วมตัวแล้วครับผม นี่ฮะ อือหือ ดูเป็นหยดเป็นทางครับผม เด็ดจัด ดูเหือ หยดบึบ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 เลย โอ้ยน้ำแกงร้อนๆนะผม อือหือ ฮ่า ไม่อ้วนยังไงผมจานสองจานสามผมเข้า <laughs> เนี่ย กลัวทุกคนจะไม่เชื่อนะผม ว่าความอร่อยที่ลงตัวเป็นไงครับผม <laughs> ให้ดูหน้าดูเหือ เป็นร้อนแน่นอนนะผม ถึงก็ต้องถอดเสื้อออกแล้วดูเหือหยดบึบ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 เลย โอ้ย เด็ดจริงครับผม สู้ต่อไปครับ อย่าไปยอมครับผม เหือ ของเขาดีจริงครับผม ก็ <laughs> เดี๋ยวฝาก ลำลากันเลยนะผมกับพรานไนท์ คนเดินป่าครับ โอ้โห ชุดนี้นี่เด็ดจริงครับผม ต่อไปแล้วผมไม่ไหวครับเดี๋ยวต้องรีบซัดแล้วผมก็ไม่อาบน้ำอีกรอบผม <laughs> สุดยอดแล้วผมไปแล้วผมสวัสดีครับ เด็ดครับผม
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
ฟังเสียงครับ ปัง นี่ฮะ คาราบโร